นั่นคนถ่ายรูป
นี่ยังขึ้นไม่สุดลูกเขา
ยังอยู่ยอดนั่น
อืม
ดูพ่ออยู่อีก หินก้อนหนึ่ง อยู่ กำลังเตรียมสายเตรียมเชือกหย่อนตัวลงแน่เลยเนี่ย ฮ่าฮ่า โอ้ โน่นก้อนหินก้อนโน้นนะเราข้ามมา เนี่ยไป
โอ้สูงมากแล้วเนี่ย
ไม่สูงหรอกเราเสียวเฉย โอ้น โอ้ซอเล็กโอ้ ทะเลสาบซอเล็ก ว้าว โอ้น้ำตกที่เราข้ามมากินโอ้ โหน้ำตกมันสวยแฮะ นั่น มันไหลมาช่องนั้นนะเด้อ